ครับ สวัสดีครับทัพทูครับ วันนี้เราจะพาเจ้า Honda CL สามร้อย แล้วฮะ ไปสั่งทำชิวหน้าใหม่ ก็เป็นชิว custom อะครับ ของช่างแถวบ้าน เนื่องจากตั้งแต่เปลี่ยนชิวเนี้ยมาฮะ ตั้งแต่วันแรกเลยผมไม่ค่อยมีความถูกใจกับชิวนี้เท่าไหร่ แต่ว่าผมเปลี่ยนเพราะว่าผมชอบตัวขาจับเนี่ยฮะ เพื่อผมจะได้ยึดติดโทรศัพท์มือถือหรือว่าจอเราได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ไปลองคุยกับช่างดูฮะว่าเขาจะ custom ชิวเราเป็นยังไงบ้าง แต่ตามจริงแล้วผมอยากได้ชิวเนี่ยครับมันรับกับไฟโค้งเราอะครับ แล้วก็อยากได้ป้านออกมาใหญ่หน่อยนึง แต่ความสูงประมาณนี้ก็กำลังดีแล้วฮะ เดี๋ยวผมว่าเราลองไปคุยกับช่างเลยดีกว่าครับ ไปครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านพี่ที่จะ custom ชิวให้เราติดกับขาชิวเดิมเรานะครับ นี่ตรงนี้เลยบ้านพี่เขา เดี๋ยวเราลงไปหาพี่เขากัน ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ไหน พี่เบียร์ครับ นี่รถเขาสวยมากฮะสองคัน โคตรเท่
อ๋อ มันต้องเอียงนี่
ใช่ครับ
สูงสักสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบห้าจากขอบไฟ
ครับ สี่สิบห้าเซนเนาะ
สี่สิบห้าจากขอบไฟ
ครับ ตอนนี้เราก็ถอดชิวออกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ โล่งมาก เดี๋ยวเสร็จตอนไหนเดี๋ยวเรามาใส่ชิวด้วยกันนะครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาใส่ชิวที่เราทำกับช่างไว้นะครับ สวัสดีครับ ใส่ได้บอกไม่รู้ไง
เออ
อุ้ยแต่ใหญ่กว่าเดิมด้วยอ่ะดี
ใหญ่ใหญ่เพราะว่าตรงนี้มันต้องแบบถ้าทำเล็กปุ๊บมันก็ไม่เหมือนในรูปไง
อืม โหสวยเลยอ่ะ
เออลองลองเทียบดูก่อน
โอเคขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราได้ใส่ชิวใหม่ที่เรามา custom เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนครับว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ ก็ลองใช้ดูฮะแต่ว่าทัศนวิสัยดีขึ้นการตัดลมอะไรดีขึ้นเยอะเลยครับ